คิดจั่งใดคือจั่งใดมาเฮ็ดสตรอเบอรี่ครับ
จั่งว่าแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยมีนะก็เลยอยากลองเบิ่ง
อยากลองเบิ่ง
ก็อยากทดลอง <laughs> ว่ามันสิได้ผลบ่แต่มันก็ได้ผลอยู่ก็เลย
<laughs> เริ่มจั่งใดเอ่ออันนี้คือแบบซื้อมาหรือว่าเราขยายพันธุ์เองครับ
อันครั้งแรกแรกอั่นสั่งเพิ่นมา
อ่า
สั่งมายี่สิบต้น แต่มันเหลืออยู่เก้าต้น
อ่า
พอเหลือเก้าต้นบัดนี้ก็มาขยายเอาเองจ้ะ
อ่า สั่งมายี่สิบต้น
จ้ะแต่มันตายหมด
ตายเบิดเขาขายจั่งใดครับ
เหลืออยู่ เพิ่นยี่สิบต้นนี่มัน
ยี่สิบต้นที่ซื้อมานี่ เขาขายจั่งใด
มันสามร้อยมั้งสามร้อยบาท
สามร้อย
แต่เพิ่นสิใส่ถ้วยถุงนิดๆเนี่ยนะถุงหน่อยเดียว
ส่ำใดครับ ส่ำใดอยากเห็น
แค่ไหลไหลเพิ่นนะอย่างสั่งมามันสิประมาณส่ำนี้จ้ะมันกำลังออกจากไอ้ไหล
ส่ำนี้นี่คือยี่สิบต้นสามร้อย
แม่น แม่น
สั่งมายี่สิบต้น แต่ว่ามันเหลือเก้าต้น
จ้ะ มันเหลืออยู่เก้าต้น
เหลืออยู่เก้าต้น
จ้ะ <laughs> ส่ำเนี่ย
ละ แล้วก็เลยเอามาขยายเองต่อ
จ้ะเพราะไอ้ที่มันขึ้นก็มาขยายเอาออกต่อเรื่อยๆอะ
อืม จนได้หลายปานนี้ อัน อันนี้คือขยายเองทั้งหมด
แม่น
ใช้เวลาโดนบ่ครับได้หลายส่ำนี้
ขยายเองหมดเลย ของปีที่แล้ว เพราะว่าก็ขายไปนำขายต้นพันธุ์ไปนำนะ
ต้นพันธุ์ก็ขายบ่นี่เอาขายจั่งใดครับ
แม่น ขายแต่ว่าบ่ได้ขายต้นน้อยๆแบบนี้ อันนี้ถ้าขายสิขายต้นใหญ่เลย เป็นกระถางใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแบบนี้พร้อมออกดอกจ้ะ
นี่บ่ อ๋อ นี่
ขายไปอันต้นละร้อยกระถางละร้อย
ยกให้เบิ่งแหน่ได้บ่มันกระถางใหญ่ส่ำใดมันคือติดกันแท้
เดี๋ยวมันเป็นมันเป็นพวงได้ได้ได้
เดี๋ยวส่ำนี้ได้บ่ นี่เนาะ
เนี่ยอันเนี้ยจ้ะ
นี่
เนี่ย
ก็สิขายจั่งซี้ร้อยหนึ่ง
จ้ะเป็นต้นละร้อยเพราะว่ามันบางทีมันก็ออกดอกไปนะให้เพิ่นพร้อมนะ
อืม
เพิ่นบ่ต้องไปเลี้ยงจั่งซี้
ครับ คือเอาไปร้อยหนึ่งนี่เฮา เขาก็สามารถไปขยายต่อคือเฮาได้
ได้ได้เพราะว่ามันก็ต้องออกไหลออกหยังเพิ่นก็ไปขยายได้
อ๋อเฮา เออ แล้วเฮาก็สิสอนแล้วก็แนะนำวิธีการอยู่ได้เนาะ
จ้าจ้าได้จ้ะ
อ๋อ ก็คือร้อยหนึ่ง
สอนอยู่จ้ะ
มี มีแผนสิขยายต่ออยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะว่าสิขยายต่ออยู่
ขยายต่อไปไร่น่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมที่เฮาพาไปเบิ่งไร่ในคลิปที่แล้วนะครับเนาะ มันออกหน่วยปีหนึ่งจักเทื่อสตรอเบอรี่
ปีละเทื่อจ้ะแต่แต่เขาสิบ่ออกพร้อมกันนี่เขาก็ทยอยออกไปเรื่อยๆจั่งซี้
ปีละเทื่อ อืม
นั่นยังยังสุกแล้วนะ
ใส่ โอ้ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ
<laughs>
นี่นะครับ สุก สุกแล้ว สุกแล้ว
ออกก็จั่งซี้
ได้ ได้เก็บขายไปแน่หรือยังครับนี่
เก็บขายไปแหน่แล้วก็มี
เก็บขายไปแน่แล้ว
จ้ะขายไปเรื่อยๆนี่เพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆก็เก็บไปเรื่อยๆจั่งซี้
เออ ได้ขายไปหลายบ่ครับ
จ้ะ ฮะก็ยังบ่ทันได้หลายปานใดดอกเก็บขายนี่
อืม เฮาก็ใส่กล่องขายแม่นบ่
จ้ะ
ครับขายกล่องละห้าสิบบาท
ขายใส่กล่องกล่องละห้าสิบ
อืม มัน มันออกผลผลิตนี่ช่วง ช่วง ช่วง ช่วงใดถึงช่วงใดสตรอเบอรี่นี่
อันนี้เพิ่นก็เริ่มออกมาตั้งแต่เดือนเดือนธันวา
อ่า เริ่มออกแสดง
ออกออกแต่ก่อนเดือนธันวาอีกแต่เพิ่นออกบ่หลายเนาะเพิ่นก็ค่อยทยอยออกไปเรื่อยๆจั่งซี้ติ
อืม อืมอืม
บางปีที่แล้วเพิ่นออกฮอดเกือบเมษา
ปีที่แล้วออก
ก็ถึงเลย
ออกฮอดเมษา
แต่แม่น
อ๋อแต่ว่าชุดนี้นี่คือออกมาแต่ก่อนธันวาแล้ว
แม่น
อ๋อก็สิอ่าคือตอนนี้ก็ยังออกอยู่
ออกอยู่ออกมาเรื่อย
ออกมาเรื่อยๆคืออ่าสังเกตเด้อครับหน่วยน้อยๆนี่ก็ยังมีเต็มอยู่ก็ยังสิได้เก็บขายอีกอยู่
ๆเนี่ยเพิ่นก็กำลังออกดอกก็มีเนี่ยเนี่ยนั่นเพิ่นกำลังออกมานี่เนี่ย
อ่า ได้อ๋อ
เนี่ยเพิ่นก็บ่ทันใหญ่เพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆแม่น
อ๋อคือคือคือก่อนมันสิเป็นหน่วยนี่มันสิเป็นดอกก่อนแม่นบ่ อืม
จ้ะเนี่ยเพิ่นก็ค่อยออกมาเรื่อยๆนี่ต้นใดเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ออกต้นใดบ่ทันได้ออกเพิ่นก็ออกเรื่อยไล่มาทีหลัง
ครับ ครับ อืม
เรื่อยๆนี่
นี่อืมก็ยังสิได้เก็บขายอีกหลายอยู่
จ้ะ จ้ะ อ่าเนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็เริ่มสิสุกแล้วนี่สุกแล้วล่ะนี่แดงๆนี่
ครับ บ่
<laughs>
มีหน่วยแดงๆพอให้ซิมแหน่บ่จักหน่วย
มีมีอันนั้นเด้ต้นนั้นเด้
หือ
ลองเบิ่งพุ่นต้นพุ่นก็บ่แม่นแดงแล้วบ่ต้นอยู่ข้างนอกนี่
ใส่มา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 เบิ่งย่างมา
อืม เนี่ยมันเป็นสวนทางนี้เห็นก็สีแดงๆอยู่เลยนี่เด้ <laughs> นี่
อ๋อคือจั่งสิกินกินได้แล้วแม่นบ่
กินได้กินได้แดงๆนี่
แดงๆนี่คือกินได้แล้ว
อ่านี่เลยเด็ดเลยจ้ะเด็ด
เด็ดเด็ดจั่งใด
เนี่ย
ปึ๊บแล้วอันนี้มันก็สิออกใหม่บ่หรือจั่งใด
บ่เป็นหยังบ่บ่ออกใหม่
บอกแล้ว
เดี๋ยวเพราะว่าเพิ่นพวกนี้เพิ่นอันออกมาสุกหมดแล้วเราก็ต้องตัดอันนี้เพิ่นออก
คันตัวนี้ได้เก็บเบิดแล้ว
ตัดออกหมดเลยนี่จ้ะ
เราต้องตัดตัวนี้ออก
แม่น
ตัดง่าออกเลย
ตัดออกเลยนี่
เป็นหยังจั่งต้องตัดออกบ่ตัดได้บ่
บ่ได้จ้ะเพราะว่ามันบ่มีหยังแล้วเพิ่นบ่มีประโยชน์หยังแล้วเพิ่นอยู่แย่งอาหารเขาซื่อๆ
อืมแล้วปีหน้ามันจั่งสิออกง่าแบบนี้มาใหม่
ปีหน้าเพิ่นก็สิออกช่อใหม่มา
อ๋อออกช่อใหม่
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเด้อ
เนี่ยไหลเพิ่นก็สิออกมาแบบนี้
พี่น้องเดี๋ยว ขอชิมเบิ่งแหน่จักหน่อยนะมันแซ่บบ่
ลองเบิ่งแต่เขาว่ามันหวานอยู่เดะ
อืมหวานหวาน
<laughs> มันสิออกเปรี้ยวๆ
อมเปรี้ยวนิดนิด อืมแซ่บแซ่บอืม
เพิ่นออกหลายๆอยู่ อันนี้ก็ร่องไหลกำลังขยายร่องไหลไว้หลายอยู่นี่
อืม ครับเขาว่าสตรอเบอรี่นี่มันเป็น มันเป็นพืชเมืองหนาวแม่นบ่
แม่น
เอามาเฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่มันได้ผลผลิตดีส่ำเอ่อเมืองหนาวบ่
แต่ว่า มันก็ดีอยู่เดะล่ะ มันก็อยู่ที่เราเบิ่งมันมั้งมันก็การที่เฮ็ดนี่ก็ว่าเบิ่งยาก
อืม
ยากก็บ่ยาก
อืม
แต่คันว่าง่ายซะเลยก็บ่แม่นเบิ่งยาก
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันอันนั้น แบบเพิ่นบ่มักแฉะปานใดนะ
อืม
เพราะหน้าฝนนี่มันมันแฉะรากเพิ่นอาจสิเน่าจั่งซี้นะ
อืม
เราก็ต้องดูแล
อืม ปกติเขาก็ปลูกใส่กระถางจั่งซี้เดะเนาะ
จ้ะปลูกใส่กระถางปลูกใส่ถุงก็ได้
ครับ
มันแดดหลายอย่าง
ไสคือจั่งว่าเห็นมีปลูกใส่น้ำบ่
มีจ้ะลองทดลองกำลังทดลองใส่น้ำ
ปลูกใส่น้ำอ่าคือผักสลัดเรานั่นแหละเนาะ
กำลังทดลอง แม่นจ้ะ
อ่าอยู่ไสล่ะ
อันอยู่บ้านพู้นล่ะ
อ๋ออยู่บ้านเนาะ
จ้ะ
โอเคโอเค มันก็มันก็เกิดดีอยู่แม่นบ่
เกิดอยู่จ้ะเพิ่นกำลังเริ่มออกดอกก็มี
อืม
เริ่มกำลังทดลอง
ดีกว่า ดีกว่าอยู่ในดินบ่
ก็ยังบ่ทันรู้เพราะว่าเพิ่งทดลองเพิ่งลองกำลังเอาลงสองกล่อง
อืม
แต่ว่ากล่องหนึ่งเอาไว้เอาลงโดนแล้วประมาณครึ่งเดือนละมั้งแต่
อืม
เห็นผลอยู่
อืม
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นออกดอก
อืมเอาโอเค สตรอเบอรี่ ผู้ใดสนใจสตรอเบอรี่ก็สามารถสั่งคุณแม่ได้เด้อครับผมอ่าเท่าใดก็อ่ากระถางละร้อย
กระถางละร้อยจ้ะ
เอาไปขยายพันธุ์เองได้นะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยวคุณแม่สิสอนให้อ่า